สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอดไว ท่องมาจนถึงที่นาที่หนึ่งนะคะ แอดไวเกิดความแปลกใจว่าทำไม ต้องมีต้นถั่วอยู่ในที่นานะคะ ก็ถามเจ้าของที่นาแล้วที่นาบอกว่าเจ้าของที่นาบอกว่า ถั่วเขียวบำรุงนะคะบำรุงเป็นปุ๋ยบำรุงได้นะคะ ก็เรียน ถามจากเจ้าของที่นาท่านนะคะท่านนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ นะคะ นี่นะคะ ก็เลยถามว่าเกิดความแปลกใจว่าทำไมต้องมีต้นถั่วเขียว ท่านบอกว่าเป็นการอ่าเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย บำรุงนะคะ ก็จะมีเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมียาวไปถึงโน่นเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นกับที่นาที่ มีน้ำน้อยหรือเปล่าเขาจึงต้องปลูกถั่วเขียวแซมอันนี้แอดไวข้องใจอยู่แต่มาคิดดูแล้วว่าตรงนี้เนี่ยเป็นป่าลึก น้ำท่วมทุกปีนะคะเพื่อนๆไม่น่าจะใช่ว่า อาจจะปลูกไปแล้วเขาจะมีผลผลิตเนาะ คงเป็นไปไม่ได้ คงจะให้เป็นเน่าเปื่อยมากกว่านะคะเพื่อเป็นปุ๋ยเนาะ แอดไวมาลองมันมันมาคิดดูนะคะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าถั่วเขียวเนี่ย จะทนน้ำได้เนาะ ก็ต้องเอาไปเป็นปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ย ค่ะเข้าใจนะคะ เป็นปุ๋ยสุดยอดเลยค่ะ ไอเดียดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คงทำมาทุกปีทุกครั้งแล้วนะคะเพราะว่าแอดไวไม่เคยได้ออกมาแถวแถวตรงนี้ลึกขนาดนี้นะคะ ก็เที่ยวตะเวนมาก็มาเจอพอดีไปเจอเจ้าของที่นาเขากำลังก้มเงยอยู่เนาะ ก็เลยแปลกใจก็เลยถาม อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับท่านที่เคยมีประสบการณ์มานะคะแต่สำหรับแอดไวจะเป็นเรื่องที่ ให้ความรู้ใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าน้ำท่วมมาจริงๆถั่วที่เขาทรงตัวอยู่หรือว่าเป็นอยู่ตรงนี้คงจะต้องเน่าเปื่อยนะคะก็ต้องเป็นปุ๋ยเหมือนที่เขาว่าจริงๆนะคะ นะคะ ชื่นชมนะคะชื่นชมมาก ชื่นชมมากนะคะ เพราะว่าที่นาแห่งนี้ท่านก็ผ่านการอบรมมาจากเกษตร ฟื้นฟูเกษตรกรอินทรีย์อะไรประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับชุมชนการผลิตของ ชุมชนนะคะ ไอดีวายก็คงจะไม่สะดวกกล่าวออกมาให้หมด นะคะจะเป็นการ รู้มากจนเกินไปเนาะ นี่ก็นะคะ ถ้าเดินไปตรงนั้น มองไกลๆดีกว่านะคะเพื่อนๆจะได้เห็นยอดถั่วนะใบถั่วยอดถั่วพลิ้วเลยนะคะ ตรงข้างหน้าก็ต้นกระบอกใหญ่นะคะ ที่นี่ ป่าเยอะนะคะสวยสวยงามมากเลยนะคะ เป็นการอนุรักษ์ได้อย่างดีที่สุดเลย ก็ ผู้นำของหมู่บ้านก็สั่งห้ามนะคะ ห้ามตัดไม้ทำลายป่านะคะ แม้กระทั่งไม้มะดันนะคะ ที่แอดไวเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ ท่านก็ สงวนนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำตามอำเภอใจเหมือนกับที่ผ่านมานะคะ นะคะ นี่คือถั่วเขียวนะคะ พืชบำรุงดินบำรุงนาข้าวนะคะ พืชตระกูลถั่วนะคะ มันอยู่ในพืชตระกูลน้ำตระกูลหญ้านะคะ คือข้าวเนาะ อยู่ด้วยกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม มีสาระดีๆก็จะนำมาฝากนะคะ กดไลค์กดติดตามให้แอดไวๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยงามนะคะ พลิ้วเลย